เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ก็มีเหตุการณ์นะครับ น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมนะฮะ บริเวณบ้านป่าเหวนะครับ ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปานครับ เราไปชมคลิปนี้กันดูครับ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะคะ น้ำป่าไหลหลาก บ้านป่าเหว หนักมาก คราวนี้หนักแฮงขนาดนะเจ้า น้ำป่าไหลหลากบ้านป่าเหวเด้อ บ้านขอ ใผอยู่บ้านขอระวังดีๆ เด้อ น้ำกำลังมาอย่างหนักนะเจ้า ใผตี้เอางัวเอาควายมาต้ง ผ่อดีๆ เด้อ ตอนนี้น้ำล่องบ้านป่าเหวมาอย่างหนักนะเจ้า
และคลิปที่เฮาหันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ฝนตกหนักมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงแลงเนี่ยที่ผ่านมานี่นะฮะ ก็ฝนตกสะสมมาเรื่อยๆ นะครับ จนกระทั่งนะฮะ เกิดเหตุน้ำป่านะครับไหลหลาก แล้วก็มีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ไหลเชี่ยวกรากอย่างที่เฮาหันภาพนี่แหละครับ ซึ่งปริมาณน้ำนั้นไหลหลากมาจากยอดเขาสูงนะครับ ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน แล้วก็ไหลเรื่อยๆ นะครับ มาตามลำน้ำแม่ตุ๋ย จนมาถึงจุดนี้แหละครับ บ้านป่าเหวนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ฝ่ายปกครองตี้ตำบลบ้านขอนั่นก็ได้ออกเตือนครับ พี่น้องประชาชนจาวบ้านนะฮะ หื้อยกข้าวของนี่นะครับ ขึ้นสู่ตี้สูงนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเสียหายจากปริมาณน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นในแหมบ่กี่ชั่วโมงนี้ครับ บริเวณหลายพื้นที่แล้วครับ รายงานล่าสุดนั่นตอนนี้นั่นฮะ ปริมาณน้ำนั่นได้เข้าท่วมนะครับ พืชผลไร่นาของจาวบ้านแล้วครับ แล้วก็มีปริมาณก็ค่อยลดลงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันแหมกำนะครับ ว่าช่วงค่ำนี้จะมีปริมาณฝนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ หากฝนตกลงมานั่นนะครับ อาจจะทำให้ปริมาณของน้ำนั่นสูงขึ้นนะฮะ เพิ่มสูงขึ้น และอาจจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากกว่านี้ครับ ล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราครับ ได้สัมภาษณ์กับทางด้านของกำนันจำนงนะครับ จำรัดศรี กำนันตำบลบ้านขอ เราไปฟังเสียงกำนันครับว่าล่าสุดนั่นตี้สถานการณ์บ้านป่าเหวเป็นจะใดกันพ่องครับ
น้ำนองครั้งนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าตี้เกยผ่านมานะเจ้าเด้อ
ฝนตกประมาณบ่าย 2 โมง แต่ว่าตกในพื้นที่ต้นน้ำ ครับ ก็หลังจากนั้นประมาณสัก 15 นาฬิกาเกือบ 16 นาฬิกาครับ มีต้นน้ำเขาก็รายงานมา ชาวบ้านที่อยู่บ้านหมู่ 3 บ้านป่าเหว เขาบอกว่าน้ำมาเยอะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าความเสียหาย เพราะว่าน้ำยังไม่ลดเท่าที่ควร ก็จะทราบผลก็ตอนน้ำลดครับ ว่าคงจะพื้นที่การเกษตร ลำเหมือง ฝาย ส่วนมากอย่างนี้ครับ แล้วก็พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเนี่ย แต่ดียังไม่ถึงฤดูกาลเพาะปลูกทำนาครับ คงพืชผลฤดูแล้งที่ได้รับความเสียหายครับ แล้วก็คงจะเป็นลำเหมืองบ้าง ฝายบ้างนะครับ สิ่งนี้จะได้รับความเสียหายครับ ที่แน่นอนก็คือถนนที่เลียบลำน้ำแม่ตุ๋ยก็เสียหายครับ ก็ผมได้แจ้งเตือนก็ใช้หนึ่งก็ เสียงตามสายนะครับ แล้วก็ทางโทรศัพท์มีกลุ่มไลน์ต่างๆ นะครับ ก็มีไลน์กลุ่มชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไลน์กลุ่มของกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่ากลุ่มทางทรัพยากรน้ำ กลุ่มทางเครือข่ายป่าชุมชนอย่างเนี้ยครับ กลุ่มแกนหมุนนะครับ ที่เราตั้งไว้ในรูปของจังหวัดลำปางครับ ความเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวนี้เราก็เคลื่อนย้ายพวกสัตว์เลี้ยงขึ้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับ เตรียมพร้อม แล้วก็รอเฝ้าดูสถานการณ์ฝนมันจะตกมาอีกไหมในพื้นที่ต้นน้ำนะครับ เราก็ต้องเตรียมระวังไว้ ก็เดี๋ยวนี้มีก็ทาง ปภ. นะครับ จังหวัดแล้วก็หน่วยงานทางอำเภอนะครับ ก็ส่งตัวแทนมาดูนะครับ
เจ้าบ้านบ้านขอเจ้า ระวังเน่อเจ้า บ้านตี้อยู่ติดน้ำ ต๋อนนี้น้ำป่าแม่ตวยแม่บอมออกมาอย่างหนักนะเจ้าเน่อ น้ำยังมาบ่หมดนะเจ้า อันนี้แค่ต้นๆ เน่อ ต๋อนนี้
และนี่ก็เป๋นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ตี้บ้านป่าเหวนะครับ ก็ติดต๋ามข่าวกั๋นเรื่อยๆ ครับ เราจะอัปเดตนะครับสถานการณ์มาหื้อท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกั๋นแหมครั้งนะครับ หากว่าปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นครับ